หยุด นิพพาน หยุด นิพพาน หยุดนิพพาน สำหรับนักศึกษาปฏิบัติธรรม ผู้ที่ต้องการดับทุกข์ไม่ว่าชีวิต ทางโลกหรือทางธรรมเนี่ยก็เพื่อเป็นการที่จะหยุดทุกข์ นะครับดับความทุกข์ และการที่จะดับความทุกข์ก็ต้องหยุดนะครับหยุดนิพพาน นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่หยุด มันก็ทุกข์มันก็จะไม่หยุดเหมือนกัน นะครับแต่ถ้าเราหยุดทุกข์ก็หยุด ก็นิพพาน แต่ถ้าเราไม่หยุด ทุกข์ก็ไม่หยุด ก็นรกอย่างเดียวเลย เพราะว่า มันสุดโต่งกันสุดทางอ่ะคือทุกข์ก็คือนรก นิพพานก็คือไม่ทุกข์ แต่คนเราจะหาความสุขจากความทุกข์ จะหาความสุขจากความทุกข์ได้ที่ไหน ก็หาไม่ได้ เพราะว่าสิ่งที่เอาไปเสพสุขก็คือความทุกข์ แล้วสิ่งที่ถูกเสพก็คือความทุกข์ ความทุกข์กับความทุกข์เจอกันก็ ไม่เป็นสุขไปได้ก็ต้องทุกข์ แต่เมื่อเราหยุด ก็นิพพานก็คือไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์ก็เป็นสุข แต่ถ้าเราหยุดแล้วหาความสุขจากนิพพาน น่าเจอ ได้แน่นอน เพราะว่าสุขที่เกิดจากนิพพานเขาเรียกบรมสุขสุขที่ไม่อิงอามิตร สุขที่ไม่ต้องอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ต้องอาศัยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ไม่ต้องอาศัยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คือไม่ต้องเสพสุขแต่เป็นสุขที่ มีอยู่ ทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นสุขไม่ใช่สุขเฉพาะที่สุขเฉพาะอย่างสุขเฉพาะจุด นะครับ สุขที่เกิดจากการหยุด ครับหยุดแล้วก็นิพพานนิพพานแล้วก็สุข สุขสงบสุขเย็นสุขบริสุทธิ์ นะครับสุขที่ไม่เร่าร้อนสุขที่ไม่วุ่นวาย สุขที่ไม่อิงอามิตรนะครับสุขที่ว่าง สุขที่ไม่เป็นภาระเป็นปัญหาเป็นกังวล สุขที่ไม่ต้องกินไม่ต้องเที่ยวไม่ต้องเล่น สุขที่ไม่ต้องเอาใจ ไม่ต้องเอาแต่อารมณ์ไม่เอาแต่ความคิดความรู้สึก สุขที่ หยุดนะครับสุขที่หยุด เขาเรียกว่าสุขนิพพาน แต่คนเราหยุดไม่ได้เพราะว่าตัวกระตุ้นเร่งเร้าผลักดัน คือตัณหาคืออวิชชา คือสังขาร ปรุงแต่งอวิชชาปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งวิญญาณปรุงแต่งนามรูปปรุงแต่งอายตนะปรุงแต่งผัสสะ ปรุงแต่งเวทนาปรุงแต่งตัณหา ปรุงแต่งจนถึงความทุกข์เกิดแก่เจ็บตายปรุงแต่งหมด ปรุงแต่งว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเราปรุงแต่งเพื่อจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้เป็นความสุข สุขจากอวิชชาจากสังขารวิญญาณนามรูปอายตนะ สุขจาก ความเกิดแก่เจ็บตาย ซึ่งความสุขเหล่านี้มันมีไม่ได้ นะครับมันมีไม่ได้มันมีไม่จริง แต่คนเราก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะว่า เมื่อเราได้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ก็จะมีผู้มาบอกทางชี้แนะว่าความสุขคือการที่เธอกลับไปสู่นิพพาน แค่เธอหยุดและกลับคืนสู่นิพพานเธอก็จะพบความสุข เธอจะอยู่กับความสุข เธอจะมีความสุข ซึ่ง ผู้ที่ศรัทธาเชื่อ อย่าง แน่วแน่ก็จะกลับไปคืนสู่นิพพานได้ แต่ผู้ที่ไม่มีศรัทธาไม่เชื่อก็เดินต่อไปไม่หยุด นะครับไม่หยุดก็ไม่นิพพาน ก็ต้องเจอกับความทุกข์ นะครับเหมือนบอกว่าข้างหน้ามีมรสุมมีพายุแผ่นดินไหวน้ำท่วมสึนามิ ไฟไหม้แต่คนนั้นไม่เชื่อ ก็ไปต่อก็ต้องเจอกับสภาพ โลกสภาพอากาศสภาพ สังคมสภาพชีวิต สภาพสังสารวัฏที่มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้า แต่ผู้ที่เห็นนะครับเห็นแล้วว่ามัน มีอาการมีสภาพมีปฏิกิริยาที่ไม่น่าไว้วางใจเกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิดความเกิดแก่เจ็บตายความทุกข์ความผิดหวังพลัดพราก ภัยธรรมชาติภัยที่เกิดจากความเกิด เห็นแล้วเบื่อหน่ายคลายความพอใจใคร่ที่จะหลุดพ้น ก็จะหยุด เพื่อนิพพาน กับนิพพานแล้วไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ต้องเจอภัยธรรมชาติไม่ต้องเจอทุกข์ ซึ่งก็มี